เอาไปแรกที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานภูเก็ตนะครับเปิดเผยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนะครับมีแนวโน้มดีขึ้นและเติบโตสูงโดยเฉพาะตลาดซาอุดิอาระเบียถือเป็นตลาดใหม่ของภูเก็ตครับ โดยนายเลิศชายว่างตระกูลดีนะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานภูเก็ตนะครับน่าเปิดเผยอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเติบโตและมีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะตลาดซาอุดิอาระเบียเพราะว่ามีอัตราการเติบโตสูงกว่า เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดอิสราเอลนะครับโตกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลาดโอมานนะครับโตกว่า เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตลาดสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากนะครับที่จะเข้ามาทดแทนตลาดหลักที่ยังไม่กลับมาเนื่องจากนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับมีค่าอัตราค่าใช้จ่ายที่สูงบางกลุ่มอาจจะใช้จ่ายต่อทริปเนี่ย สองถึงสาม ล้านบาทเฉลี่ย สองถึงสาม แสนบาทต่อคนส่วนใหญ่นะครับจะใช้ชีวิตอยู่ที่พักเป็นหลักสิบถึงสิบห้าวันถึงสามสิบวันเลยและจะไปเที่ยวทะเลมั่งนะครับน่าเราไปฟังเสียงกันเลย
อืม ค่ะ
กลุ่มตลาดเนี้ยมี spending ที่สูงกว่าที่คิดไว้เยอะมาก เพราะฉะนั้นในกลุ่มตลาดเนี่ยเป็นกลุ่มตลาดที่น่าสนใจ นอกจากนั้นเนี่ย เทรนด์ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อม ซึ่งตอนนี้นะครับเราทำชุมชนที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม เอาไว้คือชุมชนบางโลง ไม่น่าเชื่อนะครับ ตอนนี้ไอเรือ cruise ใหญ่ ๆ ที่มาจอดอยู่ ของทางป่าตองเนี่ยนะครับ มากัน สามสี่ พันคนนะครับ เกนติ้งเลยพวกนี้นะครับ มี booking เข้าชุมชนบางโลงนะครับ เป็นซีรีส์ข้ามปีเลย แปลว่ากลุ่ม mass เองก็ เข้าสู่ชุมชน ถ้าเข้าสู่ชุมชน รายได้ในการท่องเที่ยวก็จะกระจายเข้าสู่ประชาชนชาวภูเก็ตพี่น้องชาวภูเก็ตเนี่ยอย่างทั่วถึง
นายอดิศักดิ์สุวรรณบูรณ์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายขายโรงแรมไมด้าแกรนด์รีสอร์ทภูเก็ตเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการโรงแรมที่ได้มีโอกาสเดินทางไปประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของไทยในงานมหกรรมการท่องเที่ยว Arabian Travel Market ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะก็มีการพูดถึงตลาดการท่องเที่ยวนะคะจากตะวันออกกลางก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้าไทยเพิ่มมากขึ้นหลังจากโควิด สิบเก้า คลี่คลายเนื่องจากว่ามีที่พักที่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะมากันแบบครอบครัวนะคะ
แล้วก็นิยมพักแบบพูลวิลล่าใช่ไหมพูลวิลล่าเป็นเพื่อนน้องยอมมีซ่าไอ้แบบนั้นใช่ไหม
ค่ะ อ่าเป็นล่างๆนึกว่ามีซาส่วนตัวแล้ว
อ่าแล้วกับแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนักท่องเที่ยวหนุ่มสาวยังคงเลือกที่พักใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวที่กิจกรรมยามค่ำคืนเช่น nightlife สามารถช้อปปิ้งได้นะครับแล้วก็กลุ่มโรงแรมปรับตัวได้ทันนะครับที่พักร้านอาหารเนี่ยภูเก็ตมีความพร้อมรับนักท่องเที่ยวตลาดอาหรับรับหนึ่งด้วยนะครับนะฟังเสียงกันเลย
ห้องพักที่ภูเก็ตที่ตอบโจทย์ก็คือจะต้องเป็นแบบ private pool villa ซึ่งมีความเฉพาะในการ มามาเที่ยวแล้วก็พักผ่อนแล้วก็เป็นส่วนตัวจริงๆของเราเนี่ยตอบโจทย์ที่เป็นไมด้าที่อยู่ที่หาดสุรินทร์เนี่ยครับตอบโจทย์ที่เป็นอาหรับที่เป็น Family เพราะฉะนั้นเนี่ยมาไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินอะไรต่างๆเนี่ยเราจะระวังในเรื่องของ การเป็นฮาลาล food ถึงครัวจะไม่ใช่เป็นฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะสั่ง butcher นะครับที่ certify ในเรื่องของฮาลาล food ครับเช่นเนื้อไก่เนื้อแพะแล้วก็เนื้อวัวต่างๆครับผม